พาเลยพี่น้องเลยนะล่างแม่ให้มันเข้าไอ้สวยจริงงามหมดปลาหลดดงพี่น้องเลยสบายดีสวัสดีพี่น้องเด้อเนาะสบายดีพี่น้องไม่อ,อ,ย,อกกยู่ไกลอยู่ไกลเดอ้อบมสุขุดคนะวันนี้มาพอกันในตอนเศร้าๆคนรีนผู้เก,ก่าพี่น้องแต่กระโตกเมือ่อคืนบา้าแหง้งๆตอนนี้จะพามายาบต บัวสิมานหรือบอ่อเนาะพี่น้องนี่ก็ยามมาได้ครึ่งทางแล้วปลาพี่น้องมาเบิร์นฝนกระตกแทดตกหวาพี่น้องเอ้ยเมือ่อคืนนี่กระตกมื่คืนแในกระตกทุกทุกมือเลยมือคืนมือบานตกคู่มือนะทิดนี่นะฝนตกทุกมือเลยหอดตูปอ๋อเผือกเม่หวานนะเผือกแม่ปลูกไว้บ่รำงามนี่พี่น้อง เราปลูกเซคุ้มไผ่ใหม่ได้นี่นะเาปลูกเซคุ้มไผ่นะเดี๋ยวว่าไผ่มันใหม่เงาไหม่ไนะแล้วก็ปลูกสรีงามอะไรนะพอดเดือนสิบสองสิบสาพี่น้องมากลเ้เปลือกเล่นโอ้โหงามมากเลยยามตงูงงามต้นเยมันไปเหมือนรถ่บจักคืนกับวยลงมายามในกลางคืนฝนตก นี่จะไปกั้นกบหน่อยสองสามโมงเศ้าลืมลงงวายาตามโตนี่ต่ขีรินขาวออตรงกะลุไปหมดแล้วนี่ป้ามันก็ไปตามอันนี้แล้วน,น้อพี่น้องอเบองขี้เหงื่เต้นนำเบิกอไหล นั่นไงมันก็ีปูมีปลาอปล่า้ามีแต่กระปูเลยคารุนแกันะย่ะเว้ยสีขึ้คืใ้้เบิ่งนความีมนปลามีอย่งนบ่นแต่ไม่แต่ขี้เหนอะาวสินะ าิวก้ามรีผัูอู้ปลาซิวข้าขักมะรีพี่น้องน้ำนานอยู่อ้าอ,ย,อยน่ะเห็นบ่นี่ปลาซิวขา้จุเลยนี่ปลซิวก็ล้ายอยู่ ปลขอดูเอ็มซีนี่นะนี่เหท่านพิงอ่ะ,ออะ,าออะขาขาเลยได้เห็ุไปเลือเอาอยู่เรือนนะ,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 นนะ,นะก็ปลาซิวหาจังอืมเห้อปลานนพวูปลาซิวน่ะคุม,มันทางปลาซิวทางทีเหมอ,อทางกระปูครบมดอืม Hiệp cả Hiệp cả tên Ta cả tên gì Ôi lịt sợ Lụt lịt ปลากระลายเลยกระปูกระปูปลากระปูขันเขาเก็บออกแต่น่นแล้วออมันก็สเสียลายอยู่มันกระปูปล่อยไปกระปูมันบ่ค่อยสิชีนี้ไปห,หมักกระปูกันได้บอกขันเขาเก็บเอาใบาออกได้หลายนี่ เห็นบ่นี่พี่น้องผู้บน่ะซีมีแต่ปลาซิวเนาะนี่เห็นบ่ขาวจันแผลนอยู่นี่มันสิเป็นอะไรหรอเห็นบ่เอาเอานี่เห็นบ่ทางนี้เห็นบ่เลยพี่น้องอ๋อนี่มันก็ได้หลายอยู่ด้วนี่ขนาดเก็บเนี่เอามือให้แม่หวานเก็บก่อนไปเมืองนี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้แมววานกำลังเลือกอยู่นี่นะมันก็คือสิได้หลายเติบพี่น้องเลยนะี่เดี๋ยวบัดเขาเลือกแล้วเขาจึงสิถ่ายพี่น้องเบิกนี่นะก็มีมันก็สิมีแต่ปลาแบบนี้แหละปลาอยัางไ่เขาเอาินปลากระบอกปลากระบอกปลาซิวน้อยเนาะเลือกอยู่เอาเอาตั้งแต่ขี้เหงือ่อเต็มกระตามให้แมววานกำลังนั่งเลือก มันลาย,ยเลยนะถ้าเหลือดีๆันเหือแล้วี่นะทำไปเสือนางแล้วก็ถูกขึ้นมาหน่อตาเนีะมดขยยี้เหงือะปายามหอมได้กรดัตอนนั้าก็เป็ีมีดีเ้เหนือยออกับปูนะพี่เนาเว้ยะกระปูมักใหญ่เลยนะนี่จกระปูผูได้ฮะ,ะบ่ไนกปูมนะะมนนไปกินปลาเลยตอฮ อ้แป็ได้ลายบ่อยู่ดเบุงพี่น้องเอ้ยนี่นะจิบน่ะเจินทีได้อะไรเลยนี่ยังบ่เลี้ยวอะไนี่เก็บแม่ย่างวานะไม่เ่ียกพ่อเลยเป็นเมื่อยเป็นที่คานเก็บเลยเพื่อนวะไม่ได้เนาะเก็บอันนี้ขานาบุกอันนั้นเขาก็เห็ดปลาแดกพี่น้องได้ไปกระปุกผัวเลยนะ ประเอกปลาซิวอ่อยกินกับปะขามน่อยจะมันแซ่บพนกระตกตั้งแต่กลางคืนยังบ่วเท้าทาบนี้ผุดโขผุดหวาโอยบัดจะไปล่างก็คือกลางกลากลางเงยพร้อมเบอแรกแล้วกระตกเจ้าหิดนั้เจ้าวันเดี๋ยจวจะแบ่งข่าวสติดเนียมฮานีเอ มันกระสันนี่แล้พี่น้องเก็บเต็มเกือบเต็มกระซามยังเหลืออีกหนึ่งก็เต็มกระซามมีแต่ปลาซิวได้บุมมือนี่บบเห็นบบได้ปลาขอบโได้ปลานั่นนี่แม่ว่าแล้วก็เก็บหนังเงียงเขาแล้วพอม,มันกงงามอยู่มันยังบรทัานหนาวได้แม่ว่าแล้วบางเถ้าเ,เกษดปลาแดกคันมกกินเ,เนี่ยเกษอายุเศษปลาแดกนี่พี่น้องเลยหลังจากเลือกแล้วนี่นะ กางงาม,งามไปสวยอย่างนี้เห็นบ่นี่านี่น,นะนี่นะกางงามอย่างนี้หลังจากเลือกแล้วก,ก็เกือบเต็มชามแล้วพี่น้องนี่นะตอนตอนเขาถือมาเตใส่กระตาทั้งขี้เหงือคือสิบ่มีปลาได้พี่น้องเอ,อ,อย้ยบัดบัดเขาเลือกออกแต่ขี้เหงือแล้วมันก็ได้หลายเติบนี่นะไม่วานแล้วก็เลือก เราอยากทั้งเลือกทั้งอยากให้แม่หวานกระไดพูนอยากเมื่อบ้านนี่อย่างเมื่อบุญหอกขับปรับดินนี่ก็ให้สงุกสงุกเพิน่นเพิ่นกระแยง,งขขาวงามเพิ่นอยู่พี่นออ้องเอ้ยพ่นข่าวเพิ่นกระไดเก็บปลาไปกระยิ้มไปแม่หวานพอดีใจสบายดีรู้เมียหวานเอ้ยเงียบเขียมากไอ้ตั๋วไอ้ตั๋วอยู่พี่น้องไอ้พูน บ,บอกรอย่าเขี้ยวมากพี่น้องเขี้ยวเจนว่าปากแดงจึงหูอยู่พูน่ะนะมาผูบว่าวเห็นกบ,บามากแล้วนี่ฮะแล้วพี่น้องวันนี้ก็สิขอจบคลิปเลยพี่น้องพอกกันใหม่คลิปหน้าพักพีพักน้องผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อนะพี่น้องเนาะพอมีแหงใจในการทำคลิปเนาะ นี่พอกันไม่คิดหนาเด้วยเนี่ยมันนี้ก็ได้ไม่วานจักเราสิอุจักเราเสร็จประแดกบุหูนำลาบบ